วันนี้จะมา นำเสนอ ตัวช่วยในการ ใช้ชีวิตที่บ้านให้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าบางที ที่อุปกรณ์เช่นตู้เย็นเราอาจจะ มีเด็กๆอยู่ที่บ้านแล้วก็เปิดตู้เย็นเองได้ หรือแมวหรืออะไรที่สามารถเปิดตู้เย็นเองได้ เราต้องการให้มันเซฟยิ่งขึ้น ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการที่ทำให้ ตู้เย็นเราปลอดภัยมากขึ้น ชื่อของมันก็คือ Baby Safety นะครับ เป็น ตู้เย็นก่อนติดนะครับ จะเห็นว่า เปิดง่ายเลย เดี๋ยวเราจะมาลองติดกัน หลังจากติดแล้วนะครับ มาลองดู เออ เปิดไม่ออกครับ ตะกี้แอบใช้สองมือก็เปิดได้ พอจะปิดก็